ผู้ซุ่มมันสัตว์ใหญ่ ผู้ด่า
สัตว์ใหญ่
เฮ้ย
ลูกตีก้อน
โว้ย มึงแต่หัวมันก็พอนี่ โว้ย อีต้มแต่หัวมันนี่ก็เหลือกิน
กิน
ฟาด อีพดจังไงมันนี่เอาขึ้นมาพี่บ่
เอาของนี่หนีด้วย
โอ้เอาเขาเลยหันเอาพดพดพด โอ้ย สัตว์ใหญ่ อี มีอย่างเดือดคือออกกักเสียเดือดฟ้าที่เดือดคน
เดือดปลา
บ่
แม่นมันไข่ที่นี่จังหวะมันหัวแห้ง
อุ้ยโอ้ฟ้ามันไข่มันบ่แห้งบ่
มันไข่ แม่นมันไข่มันบ่แห้ง
โอ้มันจำหนึ่งมันบ่อยู่เลยซ้ำพี่น้อง อี
มันไข่มันบ่แห้ง
พูดอ่ะ เอามาฟังเนี่ย โอ้ย
10 โลอยู่หรอก มันเสื่องกันตัว นั่น10 โล
เฮ็ดจังได เอาเขามาฟังซะก่อน <laughs> เออได้การได้การเนาะโอ้ย แต่ใครมันนี่ <laughs> มันสิ 5 กิโลบ่
ไข่มัน แม่นแล้วล่ะมันเด้อ
โอ้ ย โปวดโฟยพูดล่ะ
ดีเรียบร้อยมันบ่
เออ
โอ้ยเขาเอาขึ้นมาทีเดียว
บ่ได้ไปไข่แล้วบาทนี่ <laughs> ฮะ บ่ได้ไปไข่แล้วบาทนี่10นี่ละ
10ตัวเรา10
พูดล่ะเว้ย เออ10นี่ละ เกือบ10
เฮ้ยเบิ่งว่าน่ะ
ฟ้า10 นี่ละฟ้า 10นี่ละ
ป้าถึง 10บ่บุนี่ 10นี่ละ10
โอ้ยไข่มันนี่ไข่มันนี่ว่ามันนั่น ว่ามันสิได้แสนวันหนึ่งวะนี่ <laughs> เออพูดล่ะ โอ้ยปลาจะเนี่ยบ่ใหญ่กับใหญ่แน่แท้ เออ โพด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 
ฮะ จองไข่วะ
โพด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  เอ้ย งามหลายงามหลาย
<laughs>
เออ ไว้มันโดดไว้มันโดด
โอ้เป็นหยัง
ไว้มันโดดมันไม่ใช่ดอก
เฮีย เฮีย
เออ <laughs> ได้เล่นกับมันดอก <laughs> ได้อุ้มเขา
อีเหี้ย มาปวดถึงอ่ะ